ต้นไม้ที่แกปลูกก็คือ ไม้แกว่าเศรษฐกิจคือเรียนแล้ววันนั้นก็คือไม่ต้องแรงนั้นอยู่ที่หลังแต่ว่าเรื่องงานปันนี้เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆเพราะพืชเศรษฐกิจต้องครบทุกอย่างครับของแกเราที่กินแต่ละวันครับ นาก็ เริ่มไม่ถุมกับเรื่องนานี่ไม่ถุมแต่ว่ายัง ดำเนินงานยังไม่สิ้นเสร็จครับ แต่ผมว่า สักวันหนึ่งคงจะเป็นไปได้ครับ ก็ผมก็ทำไปได้ ดีพอสมควรดูแลพอสมควรครับ มีไผ่กินดิบไผ่กินมีนี่ครับทำแก้วปลูกอยู่ครับ ผลไม้แก้วห้ายาคือมาลงใส่ในสีสามรายนั้นครับ เพราะเป็นสีสามรายเป็นบ่อจะสี่ สี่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 บ่อครับ
บ่ที่ไร
บ่อครับครับ ก็นั่นนะหมุนเวียนกัน ก็ทำอยู่ครับ ไม่ไม่ต่อครับทำไปเรื่อยๆครับ ไม้ไม้ป้าแล้วก็ครบครับ ครับก็ครับสวัสดีครับ